ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้ววันนี้นะครับก็มีสามคู่ที่น่าสนใจมาฝากนะครับเมื่อวานนี้ตัวเน้นหน้าช่องนะครับที่ให้ไปแยกเน้นกันสามคู่นะครับก็เข้าไปสองและพลาดไปหนึ่งนะครับลบล้างกันแล้วนะครับก็ยังได้หวานเน้นมาอยู่หนึ่งคู่นะครับก็ ยินดีกับคนที่ตามแล้วเอาไปแยกเน้นตามที่ผมบอกด้วยเลยกันนะครับส่วนใครที่เอาไปจับใส่รวมกันเนี่ยนะครับก็ ขออากาศขออภัยด้วยนะครับแต่วันนี้ขอมาแก้ตัวและจัดให้ใหม่เลยกันนะครับส่วนใครอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามมาเจอกับผมได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่อ่าลองอ่านดูสักนิดนะครับแล้วก็จะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับและสำหรับวันนี้ครับหน้าช่องนะครับก็จะหยิบยกสามคู่ที่น่าสนใจมาฝากนะครับบอกได้เลยว่าในค่ำคืนนี้ฟินหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของเวเนเซียนะครับพบกันทางด้านของโบโลญญาสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่เวเนเซียกันได้เลยนะครับแน่นอนนะครับว่าทางด้านของโบโลญญานะครับมีฟอร์มที่ดีกว่ามากๆมีตัวผู้เล่นที่เหนือกว่ามากๆคุณภาพทีมดีมากอยู่ในอันดับตารางคะแนนที่ดีกว่ามากๆอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ทว่าครับผมมองว่ากำแพงที่พวกเขาเปิดมาวันนี้นะครับมันจะง่ายเกินไปหน่อยสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าทางด้านของเวเนเซียเนี่ยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอยู่ท้ายของตารางเลยนะครับนะฟอร์มไม่ได้ดีเลยนะครับแต่ทว่านะครับวันนี้กำแพงเปิดมาค่อนข้างที่จะง่ายเกินไปนะครับแล้วก็ ทางด้านของเวเนเซียเองนะครับวันนี้ก็มีกระแสภายในที่น่าจับต้องมากกว่าด้วยนะครับต้องบอกได้เลยว่ากระแสภายในทางด้านของเวเนเซียเนี่ยน่าสนใจมากถึงแม้ว่าฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีก็ตามนะครับซึ่งทางด้านของเวเนเซียนะครับนัดล่าสุดเองนะครับก็ยันเสมอกับนาโปลีได้ด้วยนะครับต้องบอกได้เลยว่าวันนี้โบโลญญาเป็นฝ่ายบุกมาเนี่ยนะครับการที่จะเอาชนะเหนือเวเนเซียเนี่ยนะครับไม่ใช่งานง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้เวเนเซียก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยผมมองว่าวันนี้พวกเขามีโอกาสครับที่จะเซอร์ไพรส์นะครับยันเสมอกับโบโลญญาหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์หนักกว่าด้วยการเอาชนะโบโลญญาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มเวเนเซียไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจัดไปครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับเอสปันยอนนะครับพบกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่แอตเลติโกมาดริดกันได้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้บุกมาเจอกับเอสปันยอนนะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันก็ไม่ใช่งานง่ายๆอย่างแน่นอนเพราะว่าเอสปันยอนนะครับก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างดีมากนะครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอซะมากกว่าแล้ววันนี้พวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับก็เลยมองว่าวันนี้ทางด้านของแอตมาดริดนะครับน่าจะเหนื่อยหน่อยแหละนะครับในการที่จะบุกมาเก็บชัยเหนือทางด้านของเอสปันยอนในบ้านนะครับแต่ที่ผมมองว่าด้านของแอตเลติโกมาดริดมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยได้นั้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่า ทางด้านของตัวผู้เล่นเอง แล้วก็ในเรื่องของฟอร์มเองนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดก็ไม่ได้แย่นะครับและในเรื่องของสภาพความพร้อมก็ถือว่ามีสภาพความพร้อมที่ดีมาก และบวกกับในเรื่องของกระแสวันนี้ กระแสภายในของแอตเลติโกมาดริดมันน่าสนใจมาก ผมเลยมองว่าวันนี้พวกเขาน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน แต่อาจจะเก็บชัยชนะได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับแต่เพียงแค่ลูกเดียวนะครับมันก็เพียงพอสำหรับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับก็เลยมองว่าวันนี้ขอเทใจไปทางด้านของแอตเลติโกมาดริดดีกว่าครับหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วครับขอแนะนำให้มองไปที่แอตเลติโกมาดริดครับมาต่อคู่ที่สามคู่สุดท้ายกันเลยนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับพบกับทางด้านของมิลวอลสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะมองซันเดอร์แลนด์กันได้เลยครับวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่ากำแพงวันนี้ที่เปิดมาและก็กระแสภายในนะครับค่อนข้างสมเหตุสมผลกันมากๆนะครับบวกกับทางด้านของอ่าซันเดอร์แลนด์เองนะครับก็มีสภาพความพร้อมที่ดีมากและสถิติ head to head ที่เคยเจอกับทางด้านของมิลวอลมาเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าซันเดอร์แลนด์นะครับก็มักจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่าด้วยเวลาเจอกันผมเลยมองว่าวันนี้ด้วยความที่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านกระแสค่อนข้างดีเนี่ยนะครับและบอกได้เลยว่าซันเดอร์แลนด์ก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างดีกว่ามากๆด้วยเนี่ยผมมองว่าวันนี้ซันเดอร์แลนด์ยังไงก็เปิดบ้านเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มซันเดอร์แลนด์รับรองว่าคืนนี้ฟินจัดๆอย่างแน่นอนครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับสามคู่ที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาเลยกันครับและส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามเจอกันได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ